ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องพุทธคุณหนุนนำบูชาพระเครื่องด้วยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้พุทธคุณหนุนนำบูชาพระเครื่อง มาชวนดูธรรมชาติของ ผิวพระหลวงพ่อเงิน พิมพ์ขี้ตาสามชาย องค์ในตำนานกันนะครับ หลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาสามชายองค์นี้มีความพิเศษ แล้วก็ มีเรื่องเล่าที่อยากจะมาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังกันครับก่อนอื่นก็เราลองมาดูธรรมชาติของ ผิวพระกันก่อนนะครับ ที่ระหว่างคิ้วของของท่านไหมฮะที่ที่ดั้งจมูกท่านนะฮะ เราจะเห็นความ เหี่ยวย่นได้ค่อนข้างชัด ครับ ลองดูที่ซอกคอนะครับ ดูชัดๆเนี่ยฮะ ความเหี่ยวย่นที่ซอกแบบนี้ ไม่ได้เห็นกัน ง่ายๆไม่ได้เห็นกัน กับกับพระทุกองค์ไม่ได้เห็นไม่ได้มีแบบนี้นะครับ เป็นลักษณะผิวไฟ นะครับที่ซอกคอจะเห็นไหมฮะ นะครับจะสังเกตว่า ความเหี่ยวย่นตามซอกเนี่ยฮะเราจะเห็นแบบนี้ แล้วก็สีสันวรรณะอย่างที่บอกครับ ไม่ได้ไม่ได้มีแบบนี้นะครับ เราเราไม่ได้เห็นความเรียบตึง แต่เราจะเห็นความเหี่ยวย่น นี่ครับเห็นไหมฮะ ผมให้ดูไปเรื่อยๆก่อนนะครับ นี่ฮะมีเห็นผิวไฟเห็นเม็ดแร่ ที่มากับ ขี้เบ้าดินนวลที่ผม พูดอยู่บ่อยๆ ผมไม่ค่อย ได้พูดถึงเรื่องของพิมพ์ทรงมากนักนะครับอย่างที่บอกว่าผมทำ หุ่นเทียนผมเททองมาก่อน ผม ทราบดีว่ามันจะใช้เป็นจุด ตาย ได้ไม่ทั้งหมดนะครับก็เลยไม่ได้พูดมากนักนะครับแค่ แค่เห็นเขาลางพอว่าแบบนี้เขาเรียกว่าอะไรยังไง นะครับส่วนรายละเอียด ของพิมพ์ทรงเนี่ยผม ไม่ค่อยเน้นนะครับส่วนมีบางท่านอาจจะยัง ก็ก็มีที่ ทักทายเข้ามานะครับว่าให้ดูพิมพ์ให้ดูจุดตำหนิจุดตายแต่เพียงแต่ว่า ผมเองผมผมไม่ค่อยได้ให้ความสำคัญมากนัก นี่ฮะดูความเหี่ยวย่นที่ผิวพระก่อน นะครับดูสีสันวรรณะ เห็นเม็ดแร่เห็นผิวไฟเห็นคราบสนิมไหมครับ คือพระองค์นี้ได้มานานแล้วนะครับได้มาแล้วก็ แขวนบูชาด้วยตัวเองก็มีประสบการณ์ มากมาย ครับเคยเคยถูกรถ รถชนกันนะครับผมสี่คันผมคันที่สอง ก็ ที่ถนนพระรามสอง ก็เกือบตกล่องน้ำข้างทางไปแล้ว นิดเดียวก็ลงน้ำแล้วแต่ว่าก็คนไม่เป็นไรนะครับ ก็ซ่อมทั้งหน้าทั้งหลังนะครับก๊อปปี้แต่ว่าคนไม่เป็นอะไรเลย นะครับผู้โดยสารผมคนขับผู้โดยสารอีกท่านหนึ่งก็ไม่ได้เป็นอะไรไม่ได้ คือคนไม่ได้รู้สึกเจ็บปวดอะไรเลยนะครับแต่ว่าก็รถก็ยับเยินนะทั้งหน้าทั้งหลัง นี่ฮะเห็น เห็นร่องรอยแบบนี้ไหมครับ อย่างที่ผมเคยบอกว่าธรรมชาติ ของสนิมของผิวไฟของขี้เบ้า มันหลอกกันลำบาก นะครับมันมันคือธรรมชาติ ผมจะเน้นดูธรรมชาติที่ผิวพระเป็นหลักมากกว่า แล้วก็ใช้เรื่องของผลตรวจ ธาตุโลหะที่อยู่ในเนื้อพระเนี่ยเป็นเครื่องมืออีกตัวหนึ่ง ที่จะช่วยให้เรารู้สึกมั่นอกมั่นใจ นะครับกับ ความ เก่ากับอายุพระ ครับเดี๋ยวผมให้ดูด้านหลังนิดนึงนะครับพลิกไปเรื่อยๆเนี่ยครับ คือ เฉพาะผมที่บูชาแขวนบูชาองค์นี้มานี่ก็ น่าจะเกือบยี่สิบปีแล้วมั้งครับ เนี่ยก็จะมีคราบ ให้เห็นแบบนี้นะครับ ก็มีเช็ดทำความสะอาดบ้างนะครับเพราะว่าด้วยความที่เมื่อก่อนเนี่ยใส่ กรอบสแตนเลสนะครับแล้วก็เหงื่อเข้าบ้างอะไรบ้างก็จะมีแบบนี้ธรรมชาติ มีสนิมบ้างอะไรบ้างนะครับสนิมเขียวที่ที่เกิดขึ้นใหม่ แล้วก็มีเรื่องของสนิมแดง เรื่องของสารแดงๆที่เกิดขึ้นเนี่ยครับ อย่างที่ผมเคย ถ้าถ้าคนติดตามผมหลายๆคลิปจะเห็นความเชื่อมโยงกันของ พระแต่ละที่ ที่ยุคใกล้ๆกัน เราจะเห็นคราบสนิมเราจะเห็นเม็ดแร่ที่ฝังอยู่ที่ผิวพระ อย่างที่ผม บอกไว้นะครับว่าผมผมทำมาก่อนผมเททองแบบนี้มาก่อน บางอย่างก็พูดได้เต็มปากเต็มคำ เนี่ยฮะเห็นไหมครับ เห็นเม็ดแร่ที่ฝังไหมฮะเห็นสนิมเห็นความเหี่ยวย่น ผิวจะ ไม่ได้เรียบตึงแล้วครับ ที่ผมบอกว่า พระในตำนานเนี่ย เพราะผมมองว่าพิมพ์ ขี้ตาสามชายแข้งตุ่ม องค์นี้เนี่ย เมื่อก่อนก็ให้อาจารย์หลายๆท่านดู ก็ ท่านก็บอกว่า องค์นี้ ก็เป็นของ หลวงพ่อเงินท่านสร้าง บางอาจารย์ก็บอกว่าเป็น ของพระครูฟุ้งซึ่งก็เป็นลูกศิษย์ของท่านอีกทีนึง สร้างไว้ แล้วก็เป็น พิมพ์ที่ อาจารย์นวัดทุ่งน้อยที่ออกปี สามเจ็ด ก็ใช้เป็นพิมพ์ลักษณะนี้ ผมมีประสบการณ์จะเล่าให้ฟังครั้งหนึ่งนะครับก่อนที่ ที่ยังไม่มั่นใจนะครับก็อาศัย ถามคนนู้นทีคนนี้ทีนะครับ คือ ช่วงมีอยู่ช่วงหนึ่งเนี่ยก็ก็มีอาจารย์ท่านหนึ่ง บอกว่าอันนี้ของ อาจารย์นงวัดทุ่งน้อย นะครับวัดทุ่งน้อยยุคต้นท่านสร้าง ก็ ขอเช่าแหละ แต่ว่าตอนนั้นก็ไม่ได้ให้เขาไป เพียงแต่ว่าเขาก็ตื้อ เราก็หาอย่างอื่นมาแลก ครับก็มูลค่าตอนนั้นก็ประมาณ พันกว่าบาทแหละ ครับก็เกือบแล้วเกือบ เกือบใจอ่อนแล้วนะครับเพราะของที่มาแลกตอนนั้นก็ก็ถือว่าใช้ได้นะครับก็ตอนนั้นก็ยังไม่ค่อยมั่นใจอะไรเท่าไหร่ นะครับพอมาเจอ อาจารย์ท่านที่ ท่านมีคุณธรรม ท่านก็บอกว่าเอ๊ะแบบนี้ไม่ใช่นะแบบนี้ ไม่ใช่ของพระ ยุคหลังนะครับอันนี้พระมีอายุนะครับตอนนั้นก็ยังไม่ไม่ได้มีกล้องกำลังขยายสูง ก็เกือบไป แต่พอมีกล้องกำลังขยายสูงอย่างที่ที่ผมให้ดูเนี่ยครับ มันช่วยเราได้เยอะนะครับผมเน้นย้ำเสมอนะครับว่าธรรมชาติโกหกกันไม่ได้ ครับมันเราเห็น รายละเอียด เราเห็นความชัดเจน ก็มีบางท่านนะครับ ก็นำพระมาให้ดู ก็บอกว่าดูพิมพ์ก่อน สำหรับผมเองผมผมไม่คิดอย่างนั้นนะครับของผมนี่ผมผมดูความเป็นธรรมชาติก่อน คือถ้าธรรมชาติได้เนี่ยอย่างน้อยเราได้พระเก่าได้อายุ พิมพ์ทรงไม่ถูกต้องค่อยว่ากัน ของที่เรา ไม่เคยเห็นไม่ได้หมายความว่าของนั้นไม่มีอยู่จริง ถ้าพระเก่าได้อายุครับมีความเก่าให้เห็นยังไงก็เป็นของดีครับ พิมพ์จะใช่หรือไม่นั้นค่อยว่ากัน แต่ที่ผมเคยบอกว่าถ้าใช้จุดตายอย่างเดียวเป็นจุดพิจารณาเนี่ยผมว่าท่านจะต้องเสียใจ นะครับเพราะว่า พระหล่อโบราณเนี่ยแล้วก็ช่างสมัยก่อนที่ทำเนี่ย มันจะไม่เป๊ะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกครับ ถ้าเกิดมีความผิดพลาดเกิดขึ้นมีก็ก็ปรับปรุงแก้ไขอย่างที่ผมเคยพูด พระ หูในตัว หูหล่อออกมาหูตันก็ต้องมีการเจาะ หรือแม้แต่การที่ ทำหุ่นเทียนถ้าหูฉีกขาดก็ต้องต่อ ตั้งแต่ตอนนั้นมัน มันยึดเป็นหลักตายตัวไม่ได้หรอกครับสำหรับการทำหุ่นเทียน นะครับมันก็ดูธรรมชาติ ก็เกือบไปนะครับสมัยก่อนนั้นก็ ก็ เขาเรียกอะไรนะเกือบโดนตกควาย ก็ไม่รู้ผมอาศัยถามแล้วก็แลดู อาจารย์ท่านนั้นก็ไม่ค่อยมีคุณธรรมเท่าไหร่นะครับก็เกือบเกือบเสียองค์นี้ไป เนี่ยครับเห็นธรรมชาติแบบนี้นะครับตอนนี้เรามีกล้องกำลังขยายสูงเราเห็นธรรมชาติแบบนี้เรา เราช่วยเราได้เยอะ นะครับเห็นธรรมชาติแบบนี้มันดูง่ายนะครับไม่มีความ เรียบตึงให้เห็นแล้ว สำหรับผมผมมองว่าหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาสามชายองค์นี้ ค่อนข้างประณีต ประณีตหมายถึงว่าตอนที่ทำหุ่นเทียนนะครับก็คือ คือผิวจะจะค่อนข้างสวย คือการแต่งหุ่นเทียนจะ ค่อนข้างประณีตนะครับไม่ไม่ได้ทำแบบเร่งรีบเท่าไหร่เพราะว่าเก็บตะเข็บ เกลี้ยงเกลาหมดเลยฮะ นี่ครับเก็บตะเข็บมีการขูด หุ่นเทียนมีการขูดขี้ผึ้งสมัยก่อนผมก็ทำแบบนี้แหละฮะก็ เราทำหุ่นเทียนมาแล้วเราก็จะมาขูดแต่ง เพียงแต่ถ้าทำเยอะๆเนี่ยก็จะความละเอียดตรงนี้ก็จะจะหายไป แต่ว่าองค์นี้ก็ก็ถือว่าเก็บ ขอบพิมพ์ได้ดีนะครับจะเนียน นะครับเห็นรอย สนิมอย่างที่ผมบอกไหมฮะ คือเราดูอย่างนี้เราก็พูดได้เลยครับว่า พระได้อายุ ยังไงมี หกสิบปีขึ้นไปอยู่แล้ว เบื้องต้นก็ก็เห็นสนิมแบบนี้ก็พูดได้อยู่แล้ว นะครับเห็นผิวเห็นกระแสโลหะแบบนี้ คือการดูเรื่องของกระแสโลหะเรื่องของการดูความเป็นธรรมชาติที่ผิวพระเนี่ยอาจจะยังไม่ ไม่แพร่หลายมากนักเท่าที่เท่าที่ผมสังเกตนะครับเพราะว่า ไม่ใช่เชิงพาณิชย์ ถ้าเชิงพาณิชย์สายแข็งนี่ก็ต้องใช้จุดตายใช้ตรงนั้นมีตรงนั้นรับซื้อมีตรงก็ก็ว่ากันไป สำหรับผมมองว่าสำหรับสายอนุรักษ์นิยมสายพุทธบูชาเนี่ยผมว่า ถ้ามีแบบนี้เห็นแบบนี้ ไม่พลาดละฮะ ไม่พลาด มั่นใจเลยว่าน่าจะได้ของดีของมีอายุ นะครับ เห็น เห็นความโอ้อยากค้างภาพนี้ให้ดูจังเลยครับ เห็นไหมฮะ ความเหี่ยวย่นที่เกิดขึ้น มันหลอกกันไม่ได้ครับ ถ้าไม่ใช่พระ พระเก่าได้อายุเราไม่เห็นแบบนี้แล้วครับ เนี่ยดูการเกิดสนิมที่ผิวพระ องค์นี้ไปตรวจด้วยเครื่องฟิชเชอร์ เครื่องละสองล้านกว่าบาท ครับเราเห็นอะไรเราเห็นทองแดง หกสิบหกจุดหนึ่งเจ็ด เราเห็นสังกะสี สามสิบเอ็ดจุดสองหนึ่ง ครับมีนิกเกิล มีดีบุก นะครับมีตะกั่วมีเหล็ก ซึ่งอย่างที่ผมบอกว่าการที่เราไปตรวจเจอ องค์ประกอบของโลหะที่มีราคา แล้วก็ มีหลากหลาย นะครับมากกว่าสัดส่วนของการที่จะเป็นทองเหลืองที่ซื้อตามท้องตลาดที่จะมีเปอร์เซ็นต์ทองแดงต่ำๆอยู่ประมาณสัก หกสิบ สังกะสีสี่สิบ ครับอะไรประมาณแบบนั้นแล้วก็โลหะที่ใช้ก็จะมีองค์ประกอบน้อยๆ แบบนั้นนี่ก็จะไม่ค่อยรู้สึกดีเท่าไหร่ แต่ถ้าเราเจอเปอร์เซ็นต์ทองแดงสูงๆแล้วก็มีตัวอื่นที่มี ราคาแพงๆปนอยู่มีดีบุก มีนิกเกิลปนอยู่ ครับหรือถ้าจะมีทองคำมีเงินอยู่นี่ก็ยิ่งดี หรือถ้าเกิดเจอพวกแพลตินัมพาลาเดียม รูทีเนียมโรเดียมโอ้พวกนี้ยิ่งแจ๋วเลยครับ หรือเจอพวกออสเมียม คือพวกนั้นเป็นธาตุโลหะกลุ่มที่มีราคาแพงแล้วหายาก นะครับมีตรวจเจอเปอร์เซ็นต์สัก ทศนิยมตำแหน่งที่สองนี่ก็ดีใจแล้วครับ ดูผิวพระไปด้วย ไม่ชัดนะเนี่ยฮะโล่งมา นี่ครับดูผิวพระไปด้วย สำหรับผมผม ผมมั่นใจนะครับว่าองค์นี้มีความเก่า ส่วน เรื่องของพิมพ์ทรงเนี่ยผมเองก็ไม่กล้าพูดเต็มปากนะครับเพราะว่าก็ ก็เกิดไม่ทันแล้วก็ ไม่ได้เห็นมาเยอะมาก แต่ว่าเรื่องของอายุมีความเก่าแน่นอน ไม่ว่าจะเป็น ของหลวงพ่อเงินก็ดีหรือจะเป็นของ พระครูฟุ้งที่เป็นลูกศิษย์ก็ดี สำหรับผมเององค์นี้ก็มีประสบการณ์ ก็ก็ ศรัทธาในองค์หลวงพ่อท่านแล้วก็ ก็ได้มา ดูนะครับ ที่ที่ ศีรษะท่าน อย่างที่ผมบอกนะครับว่า ถ้าดูคลิปของผมหลายๆคลิปเนี่ยจะเห็นความ คล้ายคลึงกันของ ความเป็นธรรมชาติที่ผิวพระ ไม่ว่าจะเป็นของ หลวงพ่อไปวัดกำแพง ทั้งพิมพ์จอบทั้งพิมพ์เสมาทั้ง ลอยองค์ พระหลวงพ่อโตวัดบางพลี หรือแม้แต่ หลวงปู่รอดวัดวังน้ำวน คือเราจะเห็นความเหี่ยวย่นที่ผิวพระ เป็นไปในทางทิศทางเดียวกัน ในขณะที่พระที่ผมมา นำมาให้ดู ส่วนใหญ่เปอร์เซ็นต์ทองแดงจะสูงสูง ท่านท่านใดที่มีโอกาสนะครับก็ลองลองตรวจสอบดู ได้ผลเป็นยังไงก็ ก็เล่าให้ฟังกันบ้างนะครับ ทักทายมาที่เพจก็ได้ นี่ครับอยากให้เห็นความเป็นธรรมชาติแบบนี้ ก็เลย เลยนำพระมาให้ดู ก็เดี๋ยวผมจะ มีทิ้งเรื่องของตารางผลตรวจ ไว้ที่ท้ายคลิปแล้วก็เหมือนเดิม นะครับก็คือจะทิ้งคลิป เรื่องของความเป็นธรรมชาติของสนิมเหล็ก ไว้ที่ท้ายคลิป ถ้าท่านใดที่ดูผ่านตาแล้ว นะครับแล้วก็ เบื่อแล้วก็ท้ายคลิปก็ ไม่ต้องดูนะครับก็หมายถึงว่าปิดได้เลยนะครับออกได้เลยแต่ถ้าท่านใดที่มาดู คลิปผมครั้งแรกนี่ก็อยากให้ ให้สละเวลาดูให้จบนะครับเราจะเห็นว่า ธรรมชาติของสนิมเหล็กนะครับ สีสันวรรณะเขาเป็นยังไงความเหี่ยวย่นเป็นยังไง นะครับเพราะว่า เหล็กเนี่ยเขาเกิดสนิมง่ายเขาเกิดออกไซด์ง่ายๆนะครับก็มันก็จะล่นเวลาเรื่องของการเกิดสนิม เพียงแต่ว่ารูปแบบของการเกิดสีสันวรรณะ เป็นยังไงนะครับอยากให้ศึกษาตรงนั้นอยากให้ดูตรงนั้นแล้วก็ นำมา ปรับใช้กับ พระหล่อโบราณที่ท่านที่ท่านมีอยู่นะครับดูผม ผมคิดว่ามันน่าจะช่วยนักสะสม ดูได้ว่าพระที่ท่านมีเนี่ยอยู่ใน ในเกณฑ์ไหนนะครับ ของท่านเรียบตึงไหมนะครับแล้วก็ เรื่องของ แก่ทองนะครับหรือว่า มี เปียกทองอย่างเงี้ยนะก็ผมว่าน่าจะ ท่านน่าจะเข้าใจมากขึ้นนะครับเพราะว่าผมเองก็ นำพระที่มีลักษณะแบบนั้นเนี่ยนะครับเอามาให้ท่านดูหลายองค์แล้ว นะครับมีผลตรวจซึ่ง เปอร์เซ็นต์ทองคำไม่ถึง ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ คาดหวังว่าจะมีทองคำแต่ว่าก็ก็มีเท่านั้น นะครับท่านจะได้มีความเข้าใจมากขึ้นหรือแม้แต่การที่ผมพูดถึงธาตุโลหะที่มีราคาแพงกว่าทองคำ นะครับก็อยากให้นักสะสมซึ่ง ซึ่งไม่ไม่ทราบตรงนี้นะครับก็ก็มีข้อมูลตรงนี้นะครับว่า พาลาเดียมเอยแพลตินัมเอยโรเดียมเอยรูทีเนียมเอยออสเมียมอะไรพวกนี้ เขามีราคาแบบไหน นะครับ คือจะทำให้ท่าน รู้ได้ว่า เอโลหะพวกนี้ถ้ามันอยู่ในพระของท่านเนี่ยท่านควรจะ หวงแหนควรจะดีใจมากแค่ไหนนะครับเพราะว่า ไม่ใช่มีแต่ทองคำเท่านั้นนะครับที่มีราคาแพง นะโรเดียมนะครับถือว่าแพงที่สุด นะครับแพงกว่าทองคำสิบเท่านะครับเพราะฉะนั้นถ้ามีเปอร์เซ็นต์เยอะๆอยู่ใน พระของท่านเนี่ยท่านต้อง ท่านต้องดีใจเลย ครับ ก็สำหรับวันนี้ ครับก็ มีเท่านี้นะครับพบกันคลิปหน้าขอบคุณครับสวัสดีครับ ในเบื้องต้นนะครับผมมี เหล็กอะไรบางอย่างเนี่ยแหละฮะ แต่ว่าที่เอามาให้ดูวันนี้คืออยากให้เห็นธรรมชาติ ธรรมชาติของสนิม นะครับตัวนี้แม่เหล็กดูดติดผมเอาเอาแม่เหล็กมาดูดก้อนนี้แล้วนะครับมันก็มันก็ติดนะครับมันคือเหล็ก แน่ๆล่ะ ที่เอามาให้ดูคือนะครับใช้เวลาตรงนี้หน่อยนึงคืออยากให้เห็นธรรมชาติ ธรรมชาติของการเกิดสนิม นะครับผมทำภาพนิ่งมา มา มาวางไว้ให้ดูเทียบด้วยนะครับต้นคลิปลองดู นะครับมันคือก้อนเหล็ก ที่เกิดสนิมนะครับอายุไม่แน่ใจนะครับแต่ว่ามันเป็นเหล็กมันเกิดสนิมง่ายนะครับแต่อยากให้เห็นเนี่ยฮะ สีส้มอมน้ำตาล นะครับ นะฮะแล้วก็รอยไม่เรียบรอยขรุขระนะครับแบบนี้นี่ครับนี่ธรรมชาติ ธรรมชาติของก้อนเหล็กก้อนนี้ครับซึ่งซึ่งอายุเนี่ยไม่แน่ใจ นะครับแต่อยากให้เห็นจุดน้ำตาลจุดนี่ฮะอยากให้เห็นธรรมชาติของของสนิมเหล็กนะฮะการเกิดสนิมมันค่อนข้างชัดนะฮะเรื่องของสนิมก็เลยเอาเอาตรงนี้มาให้ดูใช้เวลาตรงนี้นิดนึง นะครับเดี๋ยวพลิกพลิกให้ดูอีกฝั่งหนึ่ง นะครับ นี่ฮะดูสีดิครับ สีส้มนะครับแล้วก็ดูความไม่เรียบตรงนี้ฮะ อยากเห็นสนิมตรงนี้หน่อยนึงนะครับเลยเลยขออนุญาตเอาเอาเรื่องที่ไม่เกี่ยวข้องมานะครับแต่เอามาให้ดูนิดนึงนะครับ ไม่ได้มี น้ำไม่ได้เปียกน้ำอะไรนะฮะแต่ว่าเห็นไหมฮะสนิมเขามีความมันมีความ นี่อยู่ในตัวเขาเห็นไหมฮะ นะสีส้ม แกมน้ำตาลแบบนี้อยากให้เห็น นะครับธรรมชาติเป็นแบบนี้ อ่ะเดี๋ยวผมมีอีกชิ้นหนึ่งให้ดูนะครับอันนี้ก็เป็นเหล็กเส้น นะครับที่มันผุแล้ว นะตอนแรกผมผมแนะนำให้ท่านลองไปหาตะปูเก่าๆมาดู แต่ว่าบางคนก็อาจจะไม่ไม่ไม่สะดวกที่จะไปหาตะปูเก่าๆผุๆมาดู นะครับพอดีไปเจอเหล็กเส้นที่มันผุอยู่ข้างบ้านเลยเลยเลยขอ อนุญาตเอาตรงนี้มาให้ดูกัน นิดนึงนะครับ เนี่ยฮะเห็นธรรมชาติของของสนิมเขาไหมฮะ อันนี้ไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับเอาหยิบเหล็กเส้นที่ผุๆนะฮะมามาให้ดู นะครับหยิบมาให้ดูเลยเนี่ยฮะไม่ได้ทำอะไรเลยไม่ได้เช็ดไม่ได้อะไรเลยด้วยฮะ เห็นสีน้ำตาล แกมส้มตัวนี้ไหมครับเห็นเข้มๆเนี่ยฮะเห็นผิวที่ ที่ไม่เรียบตรงนี้ไหมครับ เนี่ยครับ ผมทำคลิปของ หลวงพ่อโตวัดบางพลีไว้นะครับพระสี่สิบปีมีสนิมสีส้มคล้ายๆแบบนี้ถ้าลองไปหาดูนะครับ หรือหลวงพ่อไปนะหลวงพ่อไปพิมพ์เสมาใหญ่ นะพระที่ถกเถียงกันมีหรือไม่มีนะครับแต่ว่า ผิวผิวพระ นะครับพิมพ์เสมาใหญ่ นะครับสีสันมันน่าจะประมาณนี้ฮะเนี่ย จะประมาณเหมือนตัวอย่าง ลวด เหล็กที่ผมเอามาให้ดูเนี่ยฮะท่านท่านถ้าท่านสนใจนะครับลองไปหาดูเพิ่มเติม นะครับ ผมผมแค่อยากให้ให้ท่านเห็นธรรมชาตินะครับเลยเลยขออนุญาตเอาเอาตรงนี้มาให้ดูธรรมชาติของของลวด นะฮะอันนี้เป็นสนิมตั้งแต่เมื่อไหร่อันนี้ไม่รู้นะครับ แต่ว่าอย่างว่านะครับเป็นเหล็กเพราะฉะนั้นการเกิดออกไซด์การเกิดสนิมมันเกิดง่ายกว่า นะครับพระหลวงพ่อเงินหลวง พ่อไปอย่างนี้นะครับเป็น ทองแดงเป็นสังกะสีเป็นดีบุก เป็นตะกั่วมันเกิดสนิมยากนะครับแต่ว่าทำไมมันถึงมีสนิมล่ะ นะครับมันมีสนิมที่คราบ ขี้เบ้านะครับเม็ดแร่ ที่มากับดินนวลนั่นแหละฮะมันเกิดสนิมตรงนั้น นะฮะเดี๋ยวเราเราไปดูกัน นะครับหรือใครถ้าสนใจเพิ่มเติมลงไปดูคลิปที่ผมทำไว้นะครับมี ดูกันยาวๆเลยนะครับว่างแล้วค่อยเข้าไปดูนะครับ มีคลิปหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยม มีสองคลิปนะครับคลิปหนึ่งมีแปดองค์อีกคลิปหนึ่งมีห้าองค์ดูกันยาวๆไปเลยครับค่อยๆดูไป